สวัสดีครับพ่อแม่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับก็เป็น 40 มื้อแล้วนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับช่วงนี้ก็ยังยากอยู่นะครับก็เอาพอดี ว่างเช้านะครับมีญาติกันนะครับตามให้ไปเบิ่งงัวนะครับงัวน้อย7 เดือนกว่านะครับมันเจ็บขานะครับ แม่มันก็สิจ่อยๆแน่นะครับเจ้าของงัวเพิ่นก็เลยสอบถามว่ามันพอแยกนมไปนะครับสำหรับงัวตัวนี้นะครับก็เอาพอดีบ่ได้ลงคลิปมา <laughs> หลายมื้อแล้วนะครับ เอาเว้า สู่ฟังนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เขามาเลี้ยงงัวมือใหม่นะครับบางคนก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับว่า งัวเนี่ยมันต้องแยกนมบ่หรือว่าต้องแยกจักเดือนนะครับหรือถ้าบ่แยกหรือหันบ่แยกนะครับมันสิมีผลเสียหยังกับแม่เขาแน่นะครับเนาะ หรือแยกไว้นะครับก็ สิมีผลเสียหยังกับลูกเขานะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าสู่พ่อแม่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่ฟังนะครับก็เอานิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เขาเบิ่งใหม่นะครับ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับหรือ ผู้ที่เลี้ยงงัวมาโดนแล้วนะครับมีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวในการจัดการแบบใดนะครับ มีความรู้นะครับก็ ลองคอมเมนต์มานะครับแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ความรู้นะครับกับ แลกเปลี่ยนกันนะครับให้กับพ่อแม่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับเนาะ นะครับก่อนสิเข้าเนื้อหาสาระนิดนึงนะครับก็คือทำความเข้าใจก่อนนิดนึงนะครับคือ การเลี้ยงงัวเนี่ยมันก็อาจจะ มันบ่คือกันเนาะครับบางคนก็อาจจะเลี้ยงงัวแบบนึงนะหลากหลายสายพันธุ์เนาะครับบ่ได้คือกันหรือการเลี้ยงก็อาจจะบ่คือกันเนาะครับจังของผมนี่ ผมเฮ็ดเป็นโรงเรือนเนาะครับเป็นโรงเรือนเป็นขังคอกส่วนมากก็คือยืนโรงเนี่ยครับขังคอกเนาะครับบ่ได้ปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่ง หรือบ่มีแปลงหญ้าใหญ่ๆแบบให้เขากินแบบมีหญ้าให้เขากินแบบอุดมสมบูรณ์เนาะครับมันก็เลยสิมีปัญหาในการต้องแยกนมต้องหย่านมเนาะครับ หรือสายพันธุ์งัวนะครับจังของผมนี่ผมก็เลี้ยงเป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ จังของญาติกันที่ ผมไปเบิ่งวังเสาร์เนี่ยเขาก็เป็นลูกผสมเนาะครับเป็นลูกกระทบคือกันเนาะครับมี พ่อแม่ก็อาจจะเป็น <coughs> มีเลือดฮินดูบราซิลแน่เนาะครับหรือลูกที่เพิ่นผสมอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นลูกบราห์มัน พ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันพวกตัวใหญ่แน่เนาะครับมันก็เลยสิมีปัญหาเรื่องนี่แหละเรื่องการจัดการเนาะครับเรื่องหาอาหารการกินให้เขามันก็เลยสิบ่เพียงพอเนาะครับ แม่เขาก็เลยสิจ่อยแน่เนาะครับมันก็เลย ต้องแยกนมให้เขาว่าซั่นต่อไปหรือ แม่เขาอ่ะตั้งแต่ก่อนที่ผมเลี้ยงงัวแต่กี้เนาะครับมันก็ บางตัวมันก็จัดการเองได้เนาะครับมันก็เตะลูกออกเนาะครับมันแยกเองได้เนาะครับ บางตัวมันเก่งเนาะครับบางตัวแต่ว่าบางตัวเจอลูกที่เป็นลูกตัวผู้เนาะครับบางเทื่อ 7-8 เดือนผมเคย <laughs> เลี้ยงเนาะครับ บังคับกินจนได้เนาะครับแม่แล่นหนีมันก็นำล็อกนำเบียดนำบังเลยเนาะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันก็ คือผมบ่มี ไอ้จังได๋บ่ได้มีเฮ็ดโรงเรือนแนวนี้บ่ได้เฮ็ดคอกแบบนี้เนาะครับมันก็ขังรวมกันเนาะครับมันก็ ยากแน่เนาะแยกก็แยกยากเนาะบางเทื่อแม่จนว่าสิล้มเนาะครับเนาะตัวนั้นก็โอ้ลำบากอีหลีเนาะครับเลี้ยงงัว ตั้งแต่กี้เนาะครับมันเป็นแบบขังคอกร่วมกัน อ้าวเนาะครับแยกจักเดือนล่ะพี่น้องเนาะครับจังสิพอดีนะครับก็คือตามที่ผมเคยอ่านนำหนังสือเนาะก็คือ6 เดือนนะครับตามที่เพิ่นแนะนำนะครับลงนำหนังสือแล้วก็ผมก็เลยเฮ็ดมาตลอดเลยคือ6 เดือนนะครับ ก็คือถ้าบ่แยกก็คือว่านั่นแหละพี่น้อง ผลเสียเขาก็คือแม่เขานี่บางคนนี่ <laughs> ผมเคยเห็นเนาะก็แม่จ่อยล้มในคอกเลยเนาะครับแบบแฮงคอกแบบบ่ได้เก็บขี้ออกนี่พี่น้อง ลมๆนี่บางเทื่อแม่ <laughs> ล้มคาคอกเลยเนาะครับแม่จ่อยๆนี่ เพราะว่ายิ่งเป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลเนี่ยแม่โครงสร้างใหญ่ๆเนาะครับ เฮาหาอาหารบ่ถึงเนาะครับหาอาหารบ่ได้เนาะครับ ช่วงแล้งๆจังซี่บางเทื่อนี่ บางโตนี่มาคลอดช่วงจังได๋ล่ะช่วงอึดหญ้าจังซี่เนาะครับเฮ็ดให้ แม่เขานี่ล้มได้เลยแล้วก็ยิ่งราคาช่วงจังซี่พี่น้อง ราคาบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องก็เลย สิลงทุนซื้อหัวอาหารซื้อหยังมาให้เขากินหลายมันก็บ่ไหวเนาะมันก็เกี่ยวกับ <laughs> ทุนทรัพย์มันบ่มีเนาะครับมันก็เลย ก็อาจจะนี่แหละต้องแยกให้เขาเนาะครับต้องจัดการเนาะครับเพราะว่า จัดการแบบใดล่ะบางเทื่อบางคนว่าบ่มีคอกแยกคือผมเนาะครับมันก็ <laughs> อาจจะสิยากแน่เนาะครับเพราะว่าแต่กี้ผมเคยเห็นที่เขาเฮ็ดคุ้มเนาะครับเฮ็ดคุ้มหรือบ้านเฮาเอิ้นเมาเนาะครับเฮ็ดเมาเนี่ยมันสิมีเหล็กมีหยังอยู่หม้องไอ้นั่นเขาน่ะอยู่หม้องดังน่ะมันสิมี ยามมันไปเด้อแม่น่ะแม่ก็สิเตะเนาะแม่มันเจ็บเนาะครับมันก็สิมีเขาสิมีมาขายแต่ซุมื้อนี้ผมว่ามันสิมีบ่ แต่กี้มันเคยเห็นเนาะครับผมเคยเห็นนะครับแต่ซุมื้อนี้ผมบ่เคยเห็น เพราะว่าหรืออาจจะมีอยู่เนาะพี่น้องผู้ใดมีความรู้ก็ลองคอมเมนต์มานำเนาะครับผู้ใดเคยเฮ็ดเคยใช้เนาะครับที่ว่าเป็นเมาแต่มีเหล็กเนาะครับที่ว่ายามไปเด้อแม่มันเตะเนาะครับ <laughs> เพราะว่าแม่มันเจ็บเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่บางตัวมันก็เก่งเตะได้ออกได้คือว่านั่นล่ะแต่บางตัวคือว่าบ่สามารถที่แยกเองบ่เตะออกได้ไอ้บ่เตะลูกเนาะครับเนาะมันก็เลย ปล่อยให้ลูกบังคับกินเลยเนาะครับ ซึ่งข้อเสียมันก็คือว่าแม่มันสิล้มเนาะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งข้อเสียหนึ่งก็คือแม่เขา บางคนว่าก็หาหญ้าหาหยังมันกินได้อยู่เนาะครับแม่มันก็อาจจะ สมบูรณ์อยู่แต่ว่า บางเทื่อก็เป็นสัตว์บ่ชัดเจนก็บ่ได้ผสมเนาะครับ สมบูรณ์อยู่แต่บ่เต็มที่เนาะครับมันก็อาจจะขาดแร่ธาตุขาดในหยังที่บางชนิดเนี่ยแหละที่มันต้องดึงไปใส่นมเนาะครับเนาะ มันก็เลยบ่เป็นสัตว์มันเป็นมันก็บ่ชัดเจนเนาะก็แค่น้ำไหลนิดๆหน่อยๆบ่ชัดเจน เฮาก็บ่กล้าผสมเนาะมันก็เลยเสียเวลาในการสิได้ลูกโตต่อไปเนาะครับหรืออีก บางคนอีกปัญหาหนึ่งเนาะบางคนผสมแล้วเนาะครับแม่นพอเลี้ยงดีเนาะครับได้ ลูกได้เดือนกว่าก็เป็นสัตว์แล้วเนาะครับแล้วก็ผสมตอน2เดือนเนาะครับ แต่ว่าสิเจอปัญหาแบบบางคนปล่อยให้กินจนว่าลูก8 9เดือน10เดือนเนาะครับ ท้องจนว่า6-7เดือนเนาะครับ แล้วก็ปล่อยให้กินไปตลอดจนว่า สิคลอดแล้วเนาะครับ8-9เดือนบางผมเคยเห็นเนาะครับที่ว่า ปล่อยให้กินแบบนี้เนาะครับแล้วก็ลูกงัวออกมามันบ่แข็งแรงเนาะครับหรือ บางคนหาหญ้าบ่เก่งแม่งัวจ่อยเนาะครับก็ยังปล่อยให้กินอยู่จังซี่มันก็บ่ไหวเนาะครับเฮ็ดให้ ลูกงัวในท้องนี่ บ่แข็งแรงเนาะอ่อนแอเนาะครับเนาะตัวนี้ก็คือนี่คือข้อเสียเนาะครับ ที่ปล่อยให้ลูกงัวกินเตลิดเตะเลยเนาะครับโดยที่บ่แยกนมออกเนาะครับเนาะบ่หย่านมให้เขาเนาะครับ เอ้า บัดครับ แล้วอีกหย่าไวล่ะ มันมีผลเสียหยังนะครับ สำหรับการหย่าไว บ่ให้กินนม เอ้ย <laughs> ให้กินนมบ่เต็มที่นะครับ ไปกินนมบ่ อันนี้ก็คือ บางคนก็ยังดีนะ 3-4 เดือนนะครับ หรือบ่ถึง 5 เดือนจั่งซี้เนาะ ก็ประมาณของผมเคยมีนะ นี่แม่นี่ แม่นอนนั่นนะครับ น้องสายรุ้งนะ ผมให้กิน บ่ให้กินดอก แม่เขาตายเนาะครับ แม่เขาเสียตอนเขา 4 เดือนนะครับ ก็สิมีผลเสียนะครับ นั่นคือ มันรั้งเนาะครับ มันรั้ง มันบ่พอนมอะ เพราะว่าคันเฮาบ่พอนมแล้ว คันเฮามีหัวอาหารให้เขากินดีๆ มันก็อาจจะบ่ปานใดนะ มีหัวอาหารที่เป็นสำหรับงัวน้อยบ่ หรือบางคนก็มีนมเทียมหยังอะ นมผสมนมหยังมาให้เขากินเสริมเนาะครับ มันก็อาจจะบ่มีปัญหานะครับ จั่งของผม ผมก็บ่มีนะครับ เพราะปี 65 เนาะ แม่เขาตายปี 65 ผมเคยถ่ายลงคลิปอยู่เนาะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมคอกผมแถวนี้ ที่ผมนั่งอยู่นี่เพียงหัวเข่าเนาะครับเนาะ แถวนี้น้ำท่วม ผมต้องย้ายใส่แพ <laughs> โอ้ย จะเป็นลำบากคักเนาะครับเด้ ผมก็ถ่ายลงคลิปอยู่นะครับ ตอนนั้นก็ ตอนนี้น้องสายรุ้งได้ 4 เดือนเนาะครับ นั่นแหละคือมันรั้งนะครับ เขาก็บ่ใหญ่ตามพันธุกรรมเขานะครับ พ่อเขาเป็นไอ้ขุนรามนะครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ไอ้ฮินดูบราซิลนะครับ แม่เขาก็ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเขาบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ยังเป็นงัวที่น้ำหนักประมาณจัก เพราะว่ามันบ่ถึง 400 โลดีปานใดนะครับ สำหรับน้องสายรุ้งเนาะ นี่ก็คือข้อเสีย คือการกินนมบ่พอเนาะครับ เพราะว่างัว 4 เดือนมันยังต้องการกินนมอยู่เนาะครับ ต้องกินนมแบบพุ้นล่ะ คือว่าล่ะ 6 เดือนเนาะครับพี่น้อง อย่าให้มันไอ้ต่ำก่อน 6 เดือนนะครับ คันมันมีเหตุ คือของผมมันก็ต้องหานมมาเสริมเนาะครับ หรือบ่ซั้นก็หาหัวอาหารแบบดีๆ ให้เขากินเนาะครับ แบบโปรตีนสูงๆ แหน่ให้เขากินเนาะครับเนาะ มันจั่งค่อยสิชดเชยกันได้เนาะครับ คันจั่งซั้นมันก็สิเป็นงัวแคระแกร็นนะครับ เป็นแคระแกร็น มันสิบ่สมบูรณ์ง่ายนี่ เขาสิ 3 ปี เขา 2 ปีกว่าแล้วเนาะครับ เขาก็ยังบ่ <laughs> ทันเป็นสัตว์อยู่ ว่าซั่น สำหรับงัวผมเนาะครับเนาะ นี่คือข้อเสียของงัวกินนมน้อยนะครับพี่น้อง ก็เอาไปมาคลิปนี้ก็สิยาวเนาะพี่น้อง ก็เอาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากมันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์นะ หรือว่ากดติดตามให้นำนั่นแหละ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ